คั่วหอมกระเทียมค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอยสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลานะคะ น้ำพริกปลาทูป่นปลาทูนะคะ จะเป็นพริกแห้งคั่วนะคะ แล้วก็ คั่วเสร็จแล้ว หอมกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วพริกนะคะ พริกล้างไว้นะคะ ไม่สะเด็ดน้ำ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วพริก นี่ก็เผาพริกเผาหอมเผากระเทียมนะคะ ย่างปลาทูใส่นะคะ เป็นน้ำพริกนะคะปลาทูย่างปลาทูใส่ด้วยนะคะ จะรอปลาทูสุกก่อนนะคะ ลวกสะเดานะคะ วันนี้เรามีมีสะเดานะคะ จิ้มน้ำพริกค่ะ สะเดานี่ก็ไม่ขมนะคะ ไม่ขมเป็น เป็นสะเดา ขมนิดๆนะคะ ขมนิดๆเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พริกสะเดานะคะ นี่ก็เป็นขนมจีนค่ะ ขนมจีน เพื่อนบ้านเอามาขายให้ค่ะเมื่อเช้านี้นะคะ ก็เราก็ช่วยเพื่อนบ้านซื้อนะคะเพื่อนๆ เป็น ขนมจีนน้ำยานะคะ น้ำยากะทิค่ะ กล่องนึงก็ยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่แพงนะคะ พอกินอยู่ พอซื้ออยู่นะคะ กล่องละยี่สิบบาท ก็จะมีเส้นนะคะ มีเส้น มีน้ำยากะทิแล้วก็มี มีพริกให้ด้วยนะคะพริก พริกแห้งนะคะแล้วก็ผักกระถินนะคะกะหล่ำปีนะคะ ก็เข้ามาขายแล้วก็ช่วยซื้อนะคะก็ลองชิมรสชาติว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ กล่องนี้ก็ จะมี มีน้ำพริกด้วยค่ะ มีน้ำพริกกับน้ำยาปนนะคะ ก็ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะมีน้ำพริกกับน้ำยานะคะแล้วก็ได้เส้น ได้ผักด้วยนะคะ ก็ยี่สิบบาทก็พอซื้ออยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะว่ามันจะ แซ่บหรือเปล่าเหมือนที่เราทำหรือเปล่านะคะน้ำยา เสร็จแล้วน้ำพริกค่ะ น้ำพริก จิ้มกับสะเดานะคะเพื่อนๆน้ำพริกนี่ก็เป็นน้ำพริกปลาทูนะคะปลาทูย่างใส่นะคะ ก็เผาพริกเผาหอมเผากระเทียมนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาทูปลาทูนึ่งค่ะ เอาไปย่างนะคะย่างแล้วก็เอามาตำป่นใส่นะคะ รสชาติก็เผ็ดนะคะเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยค่ะเนี่ย ก็กินกับสะเดานะคะ เราชอบกินเผ็ดๆนะคะ แกมสะเดานะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ มาชมคลิปให้นะคะชมโฆษณาให้ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวก็เราก็ จะกลับไปดูคลิปให้เพื่อนๆเช่นกันนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ